เติร์ดเติร์ดเติร์ดแดนดิวะเอาแดนดิวะ แดนดิศาสตร์แดนดิวะไอ้เหี้ย
ไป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 
เติร์ดเติร์ดเติร์ดต่อไป
ไป เออ
ต่อไป พี่เฮียฮอ
ไป
ขอเสียงให้พี่เฮียฮอหน่อยเร็ว เออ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 
ท่าอะไรของมันวะ
ท่าเหี้ยอะไรวะนะ
ท่าอะไรของมันวะ
ต่อไปต่อไป คนที่จะมาแดนโชว์ต่อไป ขอเสียงให้พี่เจมห้าร้อยหน่อยเร็ว เออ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 เฮ้ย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 เออเออ
อะไรของมันวะ
เออเออ ท่าเหี้ยอะไรวะน่ะ
ท่าอะไรของมันวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ต่อไป
เออ
ท่าแดงต่อไป ขอเสียงให้พี่ก๊อฟฟูหน่อยเลย แช่ แช่แช่
เออเออเออ
แช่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแช่แช่เดี๋ยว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  โอ้ยสัตว์มึงหามึงเดินหาเหี้ยอะไรเนี่ยอ้าวคนต่อไป จะจะ ขอเสียง
เออ เออ
ขอเสียงให้โมเมนตัมหน่อยเลย
เออ
ไอ้นี่ตำรวจด้วยนะ จะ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  แช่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  จะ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  จะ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 
สั่นไปต้องสั่นไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปุ้ง
จะไม่เต้นท่าอื่นเลยไอ้เหี้ย อ่ะคนต่อไป
สุดยอดมาก
คนต่อไป ขอเสียงให้พี่ต้อมชิวหน่อยเร็ว เชื่อท่าไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ท่าเต้นน่ะไม่เท่าไหร่นะ
อ่ะ
โอ้โหนี่พี่โดงเนี่ย
อะไรเนี่ย
พี่โดง พี่โดงกระดอเป็นลำเลย
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่เฮ้ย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  เฮ้ย ทำงี้ได้ไงต้า เออแบ่งกูมั่ง อ้าว เขาให้มาห้าใช่ไหม โอ้โห นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย กูเจอแล้วคนเงียบคนไหนมึงคนแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวก่อน อยากจะบอก
ว่า
ต้องชิวคุยแข็งมาก
ทำไม
แข็งขนาดไหนรู้ไหม
ขนาดไหน
เมื่อกี้ตอนที่ พี่ต้าก้มลงไปโม้
อ่า
คุยที่เหงือกเลือดไหลเลยครับโอ้โห
ไม่ใช่มึงคนเดียวต้า
คุยมันแข็งมากดูดิ เลือดไหลเลย
โอ้โห
ฮะแฉะเลย โอ้โห แฉะเลยไหนดูดิ ชอบอยู่แล้วเรื่อง เรื่องกินน้ำโต๊ดเนี่ย เอาเหลือใครยังไม่ได้เต้นบ้าง
ไปไปอ๋อ โอ้ยอ้าวดนตรีมา เหลือใครเหลือใครเหลือใครยังไม่ได้เต้น เหลือใคร คนนี้ present เลย หนึ่งในสี่จตุรแดน อ่ะ สุดหล่อมากคนนี้ ต่อไปเป็น อ่าอ่า อ่าต่อไป สาวๆคนชอบเชิญออกมาครับผม เหลือใครเหลือใครเหลือใครยังไม่ได้เต้นเหลือใครเหลือใครอยากดูใครอยากดูใครอยากดูใคร อยากดูใครไอ้นี่ไอ้นี่เต้นไปแล้ว ต่อไปขอเสียง ใต้ลมแรงครับผม ไปจัดไปจัดไป
ขอซิ่งกว่านี้พี่ต้าขอซิ่งกว่านี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเออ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  เฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไร
ออกไม่ดีอะ
ไม่ดีไม่ดีพี่ต้า
อย่าคิดมากอันนี้ไม่ใช่ท่าอะไรเลย
ท่าอะไร
อ๋อดูกัญชา
เฮ้ย โอ้โห ไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอ
ไม่มีเยาวชนอยู่เยอะนะ
มาพักเขียวเลยตอนนี้
เอาต่อครับ
เหลือคนสุดท้าย เอ้าเอ้า เอ้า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  เออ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  อ่า คนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยอ่า คนนี้ทีเด็ดมาก รู้ไหมว่าเป็นใครรู้ไหมว่าเป็นใคร ใคร ใครครับใครใคร ขอเชิญจันหาผม
เบียร์สด เอาขอเสียงให้เบียร์สดหน่อยเร็ว
ไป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 
เฮ้ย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  จ้า จ้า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 เบียร์สดเอาเบียร์สด
อ้าว
เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ เก้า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 เฮ้ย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  โอเคโอเคอ่าเดี๋ยวอ่า